6 ธันวาคม วิลเลียม เอลิส จนกระทั่งเมื่อวาน ชื่อของเซอร์เวสรีรอย ยังไม่ปรากฏในนามบัตรแผ่นนั้น หรือว่า ตอนที่เมอโรเปิดออกนั้น เขาสลับตำแหน่งกับเมอโร ไอ้จิ๋ว วิ่งมามีอะไรปะเนี่ย สวัสดีตอนบ่าย ฉันมีความลับจะบอกเรื่องหนึ่งเธออยากรู้ไหมล่ะ เออ อ่ะ อยากก็ได้ สุภาพบุรุษสวมหมวก มักชอบสอบถามเกี่ยวกับเมอโร น่าสงสัยจริงๆนะ ท่าทางแย่มาก แล้วเขาบอกว่าฉันเป็นคนบ้า ฮะ เดี๋ยว จริงดิ เขายังบอกว่าเธอน่ะเหมือนคนป่าเถื่อนที่ไม่มีสมองอีกนะ โอ้โห กูนี่ยืนขึ้นเลยฮะ เจ้าคนประหลาดนั่น ยังมีเรื่องสำคัญอยู่นะ โอเค ไปยังห้องรับประทานอาหาร อ่ะ ไป อุ๊ย เฮ้ย คุณทำอะไรอีกแล้วอ่ะ ในห้องมันร้อนเกินไป หมูตัวนี้จะเน่าเอาได้ แล้วทำไมไม่เอาไปไว้ข้างนอกตั้งแต่แรกอะ น่าสงสัย เจ้านั่นอะมีท่าทีที่ก้าวร้าวไปหน่อยนะ อ้าวกลับมาละ ไปไหนนะอิบ พวกเขาสงสัยหมูที่ตายแล้วตัวนั้น ยังไงก็ลองไปดูสักหน่อยดีกว่า ไปดูนะ ไปด้านนอก เอ้า วิลเลียม นายนี่ก็ชอบเผือกกับเขาเหมือนกันเหรอ เอาไป ตรวจสอบหมูป่า เรามาด้านนอกกันอีกแล้ว หมูป่าไหนดูหน่อย ดูเหมือนว่าจะเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลยแฮะ อะฮือมีคนกำลังมาแฮะ ซ่อนแป๊บหนึ่งคุยอะไรกันวะ นายเป็นคนจัดการเขาแล้วสิ ใช่ไหมล่ะ เขากำลังพูดถึงใคร เออ อะไรอะนายก็รู้ว่าฉันหมายถึงใคร ก็คนป่านั่นไง เฮ้ย ดูสิว่าฉันไปเจอของดีอะไรมา มาดูเร็ว พวกนั้น ตั้งใจจะทำอะไรกันนะ คนป่าเถื่อนไร้อารยธรรม เขาจะต้องพูดถึงฉันแน่นอน ฉันไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร โดยเนื้อแท้ เขาอาจจะเป็นคนที่ฆ่าอาจารย์ของเขาเองนะ